ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถของวัดหงษ์ทองนะคะ ด้านหลังค่ะคือกุฏิหลวงปู่ เป็นสถานที่ที่แต่เดิมหลวงปู่ปานนะคะ เดินธุดงค์มาปักกลดแล้วก็โปรดชาวบ้านบริเวณนี้ค่ะ ทัศนียภาพรอบๆนะคะของวัด ทัศนียภาพรอบๆนะคะ ประกอบไปด้วยกุฏิพระสงฆ์ องค์เจดีย์สีทอง รูประฆังคว่ำ ต้นไม้ที่ร่มรื่น ห้องน้ำชายแล้วก็หญิงค่ะ ความอัศจรรย์ของวัดนี้นะคะ เมื่อมองไปทางทิศตะวันตก จะเห็นกุฏิพระสงฆ์ทอดยาวไปยังทะเล
คนบ้านโป่งคนไม่รู้เลย คนบ้านโป่งยังไม่รู้เลย ตั้งใจคุยกับ ทางเป็นมีคนรู้จักปลัดถึงแบบเป็นปลัดจังหวัด นะฮะผมบอกว่าผมอยากถ้าใคร ผมอยากจะทำ เกี่ยวกับผ้า บอกผมไม่ได้ อยากผมจะเอามาลงมายงชิดไปลงแต่นครนายก มายงชิดไปลง ที่แถวถ้าขายลำบากได้
ความอัศจรรย์ของวัดนี้นะคะ ก็คือเมื่อเรามองไปยังทิศตะวันตก จะมีกุฏิพระสงฆ์ทอดยาวไปยังทะเลค่ะ
คน
ชื่อที่มาของวัดหงษ์ทองนี้ เดิมทีเมื่อตั้งวัด หลวงพ่อปราชญ์ ปภากโร ตั้งชื่อว่า วัดพระปฐมหลวงปู่ปานอุปถัมภ์ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาให้ความเห็นว่าควรตั้งชื่อตามชื่อคลอง และในสมัยนั้นมีชาวบ้านชื่อยายทองมาขุดคลองอาศัยอยู่บริเวณนี้ ชาวบ้านจึงเรียกว่าคลองยายทอง ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นคลองหงษ์ทอง และเป็นชื่อของวัด วัดหงส์
ให้คนฝาแฝด ใจ
เอาใหม่ได้ไหม
เข้ามา ใจ
ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นคลองหงษ์ทอง และเป็นชื่อ วัดหงษ์ทองในเวลาต่อมา
ไปให้ซื้อ ผลไม้ข้างซื้อ ผลไม้นี่ราคาเรียกว่าแพงอะ ผลไม้ ใช่ไหมเรียกว่าราคาโล สมัยแต่ราคาแพงเอาสมัย ซึ่ง ก็จะ ตีกันผลไม้เป็นผลไม้เอาผลแล้วก็